เบรกอัน สามลูกพอ
บ่ได้กินข้าวกินแต่ปลาอ่ะ
กินแน่เขานะ
ถ้าใช่เขา ถ้าเขาใช่
ชีแล้วพ่อแม่พี่น้องเด็กน้อยบ้านนอกเฮา พออะไรสิคุยยังกระกระเดียแท้
มันจะทาคอเพิ่นเฮ้ย
อุ้ยเฮ็ดยังนะเฮ็ดมันโยโยนี่สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงวัดสุขทุกคนเนาะเอาหัวรถไถแล้วคือแปลกๆ เนาะ ขี่บ่ลูกรถ เจน ขี่บ่รถนะมึงนะ แล้วสิแก้ไปใช่นะ สิแก้ไปใช้นั่นน่ะ แก้ไปใช้ นี่เขาว่าอยู่นี้เออ ถ้าว่าเสียมานี่นะ เออไปพุ่นกะดีมันก็ได้อุ้มไก่
มักอุ้มไก่บ่
อืม
มักอุ้มไก่ก็เอาไปไก่
อืม เอาเจน
มันตอนมาเกี่ยวมาชอบกินแล้ว
อ่าตู้มาแล้วห้องเอาเงินดิ เอาเงินเด้อตู้มาเลยเด้อ กินยังเมื่อบรุ่นอยู่นี่บอก เนาะ
กินแล้วมันไปจามว่าจามค่านั่นน่ะเต็มน่ะ
บ่ลูก กินนั่นได้เห็ดเมื่อบรุ่นอยู่นี่กืนนะ โอ้ยลูกลูกลูกข่อยลูกข่อยลูกข่อย
แม่ตรบนะเจนี่ได้
ไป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 
ลูกหากระโดดเอง
ไปเข้าไปนอนกินจ้ะ เอาไปเห็ดเพิ่นถึงลืงลาย เออตัวเห็ดเองไปชี้ ไปเข้าไปนอนนอนกินใช่ปะ
คุณอ่ะผู้ตู้ไฟมาแหละผู้
ป้าไปกินข้าวป้า มามามากินข้าวมาทำกันมันหนาวกินอยู่ไหนพี่ได้ มาเลยเด้อ ทูจากันทูจากัน แลนน้ำประตูได้บันแลนน้ำประตูได้บัน มาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนเห็นแล้ว ไปลูกไปข่าวไหนไป มาเร็วมานั่งกินข้าว กินข้าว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  ไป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  กินข้าวกินซอก เตรียมกับข้าวเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รอแต่พอตู้มา ไปส่งน้องบิว มาก็กินกันเลยบัดนี้ อืม ผู้ผู้ไปนอนหม้อกินผู้ไปหม้อกินผู้ เอาบันไดงายลังตุ้มงายลังตุ้มนะ
ว่า
มามา
คิดว่าสิจกอันนั้นนะ
กินข้าวกินข้าว แม่พี่ มานี่มานี่ อุ้ยน้องน้อง ตำพุ่งมานะตำแตง นั่งลงนั่งลง มากินข้าวเด้อปลาลูกจางงามเออ จ้าเด้อมานั่งลงนั่งลงแม่แกให้ นั่งลง นั่ง นั่งลงแม่แกให้นี่ นั่ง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 
ตู้เมียนเขาอยู่กินก้อนแล้ว
เอาพี่สินั่งมันติ๊บเข่า นั่งลงแม่บอกนะ
มามากินข้าวปลาลูกสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สุจ้าไหม
ข้าวจ้า
สุจ้าไหม สุจ้าได้ไหม กินข้าวกินข้าว โอ้เสียงดังกรอบเลย
จำมะแกง
นั่งลง ไปจะไปนั่งติ๊บเข้าเอาแม่บอกจะกรอบแล้วนี่ <laughs> เอา ติ๊บเข่าได้นะน้องแม่นั่งนี่โยกนั่งอะไรนั่งนั่งติ๊บเข่านี้นั่งลงพื้นนี่ เอา ใช่ไหมใบ
เออของน้ำ อาบน้ำอยู่
ปัดงู กินเข่าของน้ำของใน เอาถุงลืมแท้นะ กินอีกอืม อยากกินนะ อืม
เมษายย่อมาใหญ่อยู่เลย แต่ย่อมานี่มีแต่สิกินได้อยู่ในบัว
อืม อืมมัน ใครบอกอ่ะ
ไม่ก็เลยชื่อมึงก็ กินข้าวไปตู้ไปตู้ กินก่อนก็แล้วก่อนเอาจอมป้อมนี่เอาไง เออมากินข้าวก่อนเดี๋ยวเรา พอเจอคนเอาเขามาส่งมั้ง เอาไม่เขา
ลาบไก่ตะวันนี่ เอาบ่ครับ ปลาทอด
แซ่บอยู่ได้เนาะ
ฮะ ฮะ อืมใส่ออกมาชู อืม อืม มันจะกินน้ำบ่เนี่ย มันจะกินตามกุ้งมาจ้ะ
แม่มันยัง ปลามันบุกินบอก
บุกิน
อืม เออกินแล้วกินนมมาแล้ว
กินอีกยืนเนาะ มานอนกินแบบนี้นอนกิน กินข้าวปลาลุงลูก
กินสองคนมือ
ถ้าว่าย่อมาแล้ว เฮาบ่กินน่ะมัน มันสิจาง กินมันสิไป นะเฮ้
นม เจ๊ก
เวลาแม่ปอกให้กูบอกบอก
ดึงไปไหมยันอันนี้นะมาพี่
มาพี่
ยันคุบตำมังแตงมันยังต้องให้ขันมังแตงอีกนะ
นั่งลงนั่งลง เวลาแม่แก้ให้แบบ นั่งนั่ง
อืมจักนั่งนะทุกทีนะ อืม
เรื่องวิเศษชนหมกแดงเจ้า ก็ต้องทำเงินอะไร อืม เอาตกลงเธออยากได้อันใดล่ะ ฮะ
กินอยู่นอกมันหนาวพี่น้องเลยก็เลยไปนอกเนาะ
อยากขั้นเล่นซื่อๆนี่ได้ ก็ไปเสียดายไว้ฮะ นี่
จัก
เจ้าจะเอายัง
อืม
ใช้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 
ลูก
ใช้
กินกินกิน
ใช้
มาแล้วพอแล้วบัด โอ้ย
มันอยากไปญาติประตู
อืม
เห็นไหม
อืม
อืม
เห็นป่ะอยู่นี่มันก็บ้อง
เนาะ
มันอยากไปหา
เป็นหนักงู อืมฮะ น่ะ
ยำแน่มันนะ
มักพริกอันนี้มักพริกอันนี้
เอาไหม
Đấy à.
อยากอันนี้สิตำแกงเนี่ย มันเผ็ดไอ้ลูก กินไหมอืมอืมมา นั่งลงนั่งลง
Ok. Ừ.
ปวดนะ โอ้ย
ลูกมันแต่ลกตลอดนะ
À, cái này nó. Ừ.
มันต้องอยากไปสอบประตูอะ
อืม ยังจะใช้มวยชื่อ
อืม
Cái lông rồi thở. Đúng rồi.
เห็นป้าพิงชงมาให้พี่นั่งเบิงอยู่ดิ้นกว่ากว่า
Ừ. Ừ. Cái em rớt ngoài. Thằng này phải sao đấy?
อืม
Sao là khỏi phải han. Chứ còn làm gì han thì băngไปเลย
อืม
อืม
สามทงสี่ทง เช้าพัน
ขนมถุงง่ายนั่น
ทงหาให้นี่อ๋อ
ถุงง่ายเป็นก็เอาไปถุงนึงเอาลงอยู่บ่
อืมนั่นน้ำเพิ่นพุ่นละ
อืม
ทงทำเนี่ยทงหาพันสี่ทง
ถามก็ไม่ได้ว่าเป็นน้ำใจถามพอดีไง เป็นยังไงให้แน่พอวะ
ก็บ่เท่านั้นแหละ เนาะ
อืมอืม
แบบจำนะ จำจำ
อืมจำได้เออจำอืมกินเลย
เออจำอืม อืมมีข่าวเมื่อบ่
อืมจำ
อืม
กินมานี่กิน
จำ อืมจำ
เออกินกิน
อืม อืม แม่ลูกเธอ
จำแล้ว จำเองแล้วเป็นไว้
กินข้าวใบปลา กินข้าวจ้ำปลา
จำแล้ว อืม
ปูน
ตุยาเด้อบ่
อืม
เก่ง กินแบบนี้หรอกอืม
อืมข้าวอยู่โอ้
อื ม
ย
ปลาคอเลยเฮ้ย โอ๊ยพอแล้ว
Nhận luôn khắp tệ bị bị luôn.
อืม
ทำแก๊สคือเป็นยัง
ใช่บ่
เบิ้งเบิ้งมือน่ะเบิ้งเอาไหมเอาไหมเอาข้ามคอเนี่ย
มันจะดำเอาเข้าเอามันเข้า พอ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 
เย็น เย็นเนาะพอแล้ว
มันเข้า
กินมันเนี่ยกิน
จำก็จำคักจำแน่โพด โพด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 พอพอพอ เอาหม่องนะหม่องเขา
มองเขามองคิวของเจ้าว่าอยากจำนี่
กัดไหมลูกกัดใช่ กัดเข่าใช่
ยำเห็นเบิดก่อนในปากอ่ะ
จำตัวนี้จำมากอกเนี่ยเนาะ อืม
อ่ะมาเกาะก่อน จับมาเกาะ พอ ว้าย เบิ้งหนวด <laughs> ลูกอีนายอันนี้ มาเอากระดาษเช็ดปากอีกมันหูอีก
จะอ่อนเงยทำความสะอาด
งาครับก้อยค่ะ เห็นบ่ไหมว่าอยู่
เช็ดปาก มาเอาให้มา อืม ทุ ทุ เช็ดปากนะเช็ดเออ โอ้ยคนงาม อืมถ้าเช็ดพอ
คนสวยอ่ะ อืม
อืม น่าด้วย นึกว่าเบรกอัน สามลูกพอ
ไม่ได้กินข้าวกินแต่ปลาอ่ะ
กินแน่เขานะ
กัดใส่เขาลูก กัดเข่าใช่
ชีแล้วผมไงพี่น้องเด็กน้อยบ้านนอกเขา พออะไรคุยยังกระกระเดียแท้
มันจะทาคอเพิ่นเฮ้ย
จะกัดเธอมันกะเอาเอา เอาออกแน่ในมือมันนะเงิน
เห็ดเห็ดจิเห็ดเห็ดชูกินอ่ะอืมคุยยังไง
มาเสร็จมือ
อ่ะเธอนึง
เสร็จเสร็จมันก็บ่แล้วดอก
มาลูกมา
ให้ไปให้นะ
ใช้ทางป่าปูดเช็ดในทางป่าปูด มันเช็ดได้ป่าค่ะไปนะ
หมูจะหายไป
ไปแล้ว
เฮ้ย
ผู้ไปแล้วผู้แล่นหัวขมน้ำคิดไปละ อืม กินอยู่บ่ตามกุ้ง
กินไข่ก่อน
ได้ลาบไก่ฉันจงมาให้เธอวาน
กินน้ำช็อต
มา ขัวปลาซิว ตำมักแตง
ใคร เนื้อค่ะอาหารหกขมหาหมู หาหมูหาถ้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคุณไหน
ใช้หก
เอา
หกกับหกไข่
อืม
มันมีหาถ้วยได้ฉัน
หกแล้วพักอีก
เจ็ด
อืม
ไม่หาหมูตีเลยเทียนมันเป็นแบบนี้ตี
อืม เกินหนึ่ง มันเกินนะเกินหาหมู่เลย
เออ
ปลาลาปลาเลอมึงเนี่ย
บ่เป็นไงไม่ใช่ปะ
อืม
เออไม่ใช่ขอมา เออ คุณแม่บุญไทย
อะไรแกล้งแล้วปะ
อืม
อืม
อันนั้นแกงเขาอิตาวันเวอร์กับเขาไม่ตู้
จะชอบ
ก็
หาชอบบ่ ไม่ตู้หาชอบไม่ตู้แต่บ่ฮู้ว่า คือได้ยินแล้วบอกแต่เก่าเคยให้หาชอบอยู่แล้ว
แม่นบ่
เออ
บ่เป็นสามบ่
แล้วเราบอกให้หาชอบแต่เก่าดอกเราเอามือนั้นเด้
บ่ อ
แต่อันืนี้บ่ฮู้นะอย่าว่ามันทันถามเนาะ
ม
แต่ขอบอกว่าน่ะบ่ฮู้ว่าอะไร
อันหน้าเรา กลัวเหมือนกันว่าคนนั้นจะ
ทำกันนะปะเปิดบ่เคยเห็นจ้ะ
น่าเก่งไง อ๋อเจ้าบ่ได้ไปเที่ยวจ้ะ
เห็นนี้แล้วแต่ว่าบ่ฮู้จักเฮ็ดเลย
อืมเอามื้อนั้นปีนั้นมึงมึงมึงบ่ได้ไปว่าจะเกี่ยวเขาเออมึงบ่ได้ไปเนาะ
ได้บิวเลย
แล้วก็ซ้ำกันแล้ว
ข้อยบ่เคยจักเฮ็ดจักเลย
ปีนั้นมีตู้เฮ็ดได้เท่าไหร่วะสามสิบบ่
อืม
โอ้ละไป
งามปะ
นี่ยัง ทำไมตู้
กินใช่ไหม
เดี๋ยวระดับไก่กันยัง ปลาทอดกันยัง ไปเบิ่ง
เพิ่นเป็นเพื่อนเพิ่นเนี่ย
ป้อมก่อน ไปเบิ่งป้อมก่อนเออเพิ่นว่าเพิ่นเก่งไงเนาะ ตบมือ โอ้
มันลมบางอันนั้นนะเนาะมันโดดเออ
ระวังเด้อนะ มันตีตัวได้นัง
เพิ่นเอาทอดกล้วยนะไปถิ่มลงไปขวบขวบอยู่หั่นบาดยากจังหวะ
ยัง
กล้วยก็นั่นอยู่อ่ะ
เรามาขายเห็ดบ่ ขายเห็ดนางฟ้า โอ้ เอ้ยกับน้อง
มันนั่นบ่เนาะมันนั่นน่ะ
เบิ่ง เบิ่งน้องตีเด้อนางเด้อ กันยันน้องยอมโตนะ อย่าไปอย่าไป อ้าอย่าแท้นี่พูนพูน อย่าไปอย่าไปแลนตันตันเลย พูน
ไปเก็บส่งไปลูกเห็นว่าส่งตัวตกนะ ทีนี้
อืมถ้านางเถื่อมนี่แท้นี่
ทีนี้
นั่งพิงแดดอันนี้
น่ะส่งตกลูกไปเอาส่งตัวไปลูก
หนาวบ่ลูก
ไปเอาส่ง
หนาวบ่
โอ้ยเกือบ
เออโอ้ย
อ้าวอ้าว
หนาวบ่
อืม
หนาวบ่
ลูกก็มึงเนี่ยมันตกเริ่ม
อืม
เริ่มเนี่ย
โอ้ย
ไปเอาไปไป นี่ลูกอะพี่
โอ้ทานัง จำปลาก็จำลีรอ
นี่ทางนี้ลูกทางนี้
พูนพูนนางพู นางเพื่อนพูนพูนนาง
เบิ่งแม่ตานั่น
นางพูนน่ะพูนน่ะส่งตัวนะ <laughs> ชื่อหยังบ่จักชื่อ
มินนี่มินนี่
มินนี่ พูนน่ะพูนน่ะพูนน่ะส่งพู ไปเอาไว้พูบนเตียงพูน มินนี่พูนพูนพูนมินนี่ พูนน่ะพูนน่ะนางเดี๋ยวมาดู มินนี่
นี่พี่น่ะเดี๋ยวลูก
พูพู
นี่นะยางมานี่
เป็นเป็นอีกเนี่ย
น่ะน่ะน่ะ เดี๋ยวมาส่งนะ
อะไรเฮ้ยมันเด้งนี่
เห็นป่ะนะ
ว่าน้อยบ่นี่นะ
เอาได้แล้วเก็บเอา
สักมือแล้ว หัวคนสิจิ้มลงนี่
คุณจะเยอะไปเฉาไว้
อืมผูกไว้สิ
เออส่งโต๊ะนะแม่บอกว่า
งั้นน่าจะว่านะ ปัดเพออะไรยังเถื่อมีไผเห็นได้
เมื่อไปเมื่อไป เมื่อไปยังงัวเขาสวนเข้าไป
เพิ่นสิอันนั้น แน่เอื้อยเมื่อป้าแล้วฮะ
เมื่อแล้วนะ
ไม่
ไม่ภาษาไทยอีก
ไม่
เอา ไปเข้าไปในพูไป หิวเอาหิวเอานี่
ไม่เชื่อกับนู่นนู่นนู่น
สิไปใส่
โอ้ยอย่าเฮ็ดฉันจังเลย
ผู้ผู้ไปเล่นน้ำเบื่อยผู้
ไม่ตามเจ้าเรื่องหู
เอ้ยตาคนหนึ่ง
ไปเล่นน้ำเบื่อยผู้ไป เล่นน้ำเบื่อยผู้เล่นน้ำเบื่อยผู้ ไปบ่ผู้ แต่ว่ามันต่ำแข่งเจ้าของเด้อแข่งยังน้อยๆครับ
เอาขี้ขี้เอา
โอ้ยโอ้ย โอ้ยอีปุ่มนี่มันมันจะปีนพี่ได้ปุ่ม มันบริยานได้มันปีนได้อิน
เออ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 เอา
อืม
เออโอ้ตามตัวเองเลย
น่าน่าน่าต้องต้อง ไปบีบผู้หลังเรา
เออ เออโอเคเห็นว่าชอบเลย
ดีแล้วพอจับมันมืนกินนี่นะกำลังกำลัง อย่าเห็ดได้ลูกอย่าเห็ด
เดี๋ยวบอกไงเก็บเอื้อยลายไป
มันจะอ่อนมันไล่เห็นจ้ามันอย่า อย่าเห็ดเอื้อยได้ลูกเอ้ยอย่าเห็ดเอื้อยได้ มึงเนี่ยเอื้อยยังย่านโตนะมาไว้
ใจ อันนั้นชิมทับผิวบ่อยู่
อืม
ก็ดึกว่า
มันมันสิแตกไปสิเด้
อืม
ยามันอุ้ยมันต่ำหนาแข็งเจ้าของค่ะเจ้าน่ะ ยิกเจ็บคืออย่างนี้
โอ้ย
ยิกเฮากับเทื่อนี่มันมันอัน เห็นเนื้อโผล่มาไว้ได้จับยิกปั๊บเลยเลย อ่ายิกหน่อยๆนะ
เออ นี่พอดีเจ็บก็ได้แล้วกันแบบนี้
อืมมันก็ความคิดดื้อมันนะ
โอ้ทานทอดทานทอดอีกเลย
<laughs> อืม สุดยอดได้เรื่องมึนนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องไป
ไม่ได้มีไผท่อ
มามาแม่อุ้มลงมามาพี่มาพี่
<laughs>
เออตก เออตกเป็นแผลเลย
มึงแน่น่ะงานที่ญาตินะจำนี่
ว้าทอดทางนั้นแล้ว
อืม ตัวระวังด้วยนางเด้อมันยิกตัวเด้อ
มันเลิกเด้อนะ
เว้าได้มันยิกก็ได้อีปอมนี่นะ นานนานนาน เจนนี่ ไผเสดด้วยลูก
อืมอ่าอ่า
ไอ้ขี้ดื้อ
เอ้ยยังตัวน้อยๆอยู่เจ้าไปเฮ็ดเอ้ย เพื่อน ห่านความคิดดื้อมัน
นั่นช่องเนี่ยเห็นด้วย
มันโฉมมันดื้อแล้วมันเจ็บมันอย่างไม่ได้หายได้
เออ
ข้างจนเขียวว่านี่ก็ไม่ใช่
เห็ดเองเนาะ
หัวเชยบ่ พับพวกแนวแนวแนว ตั้งดื้อเนาะเอ้ยไอ้น้องดื้อเลยน้อง น้องขี้ดื้อน้อง
เออช่อง
ไปแต่ว่าเราบ่ให้แล้วเราดื้อกับชมเราดื้ออยู่
เห็ดเองเด้
อืมชมเราดื้ออยู่แล้ว บ่ได้ให้บ่ได้ห้องแล้ว
เออ เออน้องช่องเออน้องช่องเบิ่ง
ก็โอเคชนะพ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้เราก็สิขอตัวไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะมึงเนี่ยประตูไปแล้วนะ สบายดีและสวัสดีพ่อทุกคนทุกคนโมเมนอยู่ฟังคุณบ่ เป่าอย่างนะ มึงแน่ประตูไปแล้วบ่เห็นบ่นะ
เอ้ยบ่เวียนตู้ไปได้นั่นน่ะแม่ตู้ไปเด้อบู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  บูบู
เจนเจนประตูไปแล้วผู้ประตูขี่รถป้าเลย
บ่ชนนะ
เจน ตู้ขี่รถป้าเลยผู้ อ๋อสาวนี่เราเอาช่างได้เมื่อ เมื่อให้แม่ให้พ่อแล้วเห็นทางไหมบ่
ไปนะ
สาวเจี๊ยบ
เออเจ้ามือจ้ะ